รถขนส่งสินค้าไร้คนขับเริ่มทดลองวิ่งบนทางด่วนในภูมิภาคปักกิ่ง-เทียนจิน-เหอเป่ย ซึ่งเป็นเส้นทางหลักของเขตเศรษฐกิจทางตอนเหนือของจีน ถือเป็นความก้าวหน้าที่สำคัญในการขนส่งอัตโนมัติข้ามมณฑล รถบรรทุกอัจฉริยะคันนี้ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฮโดรเจน ซึ่งการขับขี่อัตโนมัติเป็นไปอย่างราบรื่น
能够大幅提升交通安全，
รองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยวิศวกรรม
降低运营成本。
Beiqi Foton กล่าวว่า รถขนส่งอัจฉริยะมีความปลอดภัย และช่วยลดต้นทุนได้อย่างมาก
三地制定了标准统一、结果互认、
ผู้อำนวยการแผนกอุตสาหกรรมยานยนต์และการขนส่ง
跨域联通的智能网联新能源汽车政策措施。
สำนักงานเศรษฐกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศปักกิ่งกล่าวว่าการขับขี่อัตโนมัติเป็นการบูรณาการเทคโนโลยียานยนต์
未来，我们将以京津唐高速示范场景为起点，逐步向全。
ถนน และระบบคลาวด์เข้าด้วยกัน โดยมีระบบติดตามข้อมูลการจราจรแบบเรียลไทม์ช่วยในการขับขี่อัจฉริยะ โดยทางการปักกิ่ง-เทียนจิน-เหอเป่ย ร่วมกันกำหนดนโยบายการพัฒนารถยนต์พลังงานใหม่อัจฉริยะด้วยมาตรฐานเดียวกัน การนำรถบรรทุกอัจฉริยะมาทดลองวิ่งบนทางด่วนปักกิ่ง-เทียนจิน-ถังกู่ จะเป็นโครงการนำร่องในการใช้งานรถขนส่งอัจฉริยะในภูมิภาคอื่นๆต่อไป